เมื่อเรานึกถึงคำว่าหนังสงคราม ภาพที่เราขึ้นมาในหัวเนี่ยมักจะเป็นภาพของวีรกรรม การเสียสละ และการต่อสู้ที่ชัดเจนระหว่างเราและพวกเขาบนสมรภูมิที่แบ่งฝักแบ่งฝ่ายด้วยเส้นเขตแดนและเครื่องแบบ เรื่องราวของเหล่าทหารหาญที่สู้กับข้าศึกเพื่อปกป้องบ้านเกิดและพวกพ้อง นี่คือภาพจำที่เราคุ้นเคยกัน แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าศัตรูที่อันตรายที่สุดนั้นไม่ได้อยู่สุดแค่ปลายกระบอกปืน จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าภัยคุกคามที่แท้จริงไม่ใช่ทหารจากฝ่ายตรงข้าม แต่เป็นคนที่ออกคำสั่งให้คุณไปตาย จากห้องที่อบอุ่นและปลอดภัย นี่คือคำถามสำคัญที่ภาพยนตร์คลาสสิกของผู้กำกับ Stanley Kubrick อย่าง Paths of Glory จะพาเราไปสำรวจ หนังเรื่องนี้แท้จริงแล้วไม่ได้กำลังเล่าเรื่องการรบระหว่างฝรั่งเศสกับเยอรมนี แต่กำลังฉายภาพการต่อสู้อันโดดเดี่ยวของชายคนหนึ่งกับศัตรูที่มองไม่เห็นและน่าสะพรึงกลัวกว่านั้นมาก นั่นคือระบบ ระบบที่ขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานและอัตตาของคนระดับสูง ระบบที่มองเห็นชีวิตทหารเป็นแค่เพียงตัวเลข เป็นแค่หมากบนกระดาน ที่พร้อมจะถูกสังเวยได้ทุกเมื่อ เพื่อรักษาเกียรติยศจอมปลอม หรือเพื่อดาวอีกดวงบนบ่า และนี่คือเรื่องราวการต่อสู้ของพันเอกเด็กซ์กับศัตรูแท้จริงของสงคราม เรื่องราวความขัดแย้งทั้งหมด เริ่มต้น เริ่มต้นขึ้นไม่ใช่ในสนามรบ แต่ในห้องอันโอ่อ่าแห่งนี้ ที่ซึ่งสงครามถูกมองเป็นเพียงเกมกระดาน นายพลบลูลาร์ดผู้บังคับบัญชาระดับสูง มาพร้อมกับข้อเสนอที่หอมหวาน เขาไม่ได้พูดถึงความเป็นไปได้ในยุทธวิธี แต่เขาพูดถึงสิ่งที่นายพลมิโลต้องการมากที่สุด คือการเลื่อนยศ ภารกิจยึดแอนฮิลหรือเนินมด ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้ ถูกหยิบยกขึ้นมา ไม่ใช่เพื่อชัยชนะในสงคราม แต่เพื่อเป็นบันไดส่วนตัวสู่ความสำเร็จ สังเกตบทสนทนานะครับ พวกเขาเนี่ยไม่ได้เถียงกันเรื่องความเป็นไปได้หรือความสูญเสีย แต่มันคือการต่อรองผลประโยชน์ล้วนๆ
Being considered for the twelfth Corps.
The twelfth Corps?
Yes, and with that another star. Now I've pushed it all I can.
เมื่อนายพลบิโลได้ยินคำว่าเลื่อนยศ ความลังเลทั้งหมดก็หายไปในทันที ชีวิตของทหารใต้บังคับบัญชากว่า แปดพัน นาย ถูกตีราคาออกมา เป็นเพียงแค่ดาวประดับบ่าดวงใหม่ของเขา นี่คือการทำงานของระบบใน Paths of Glory การตัดสินใจที่ส่งผลต่อความเป็นความตายของคนนับพัน ไม่ได้มาจากเหตุผลทางการทหาร แต่มาจากความทะเยอทะยานส่วนบุคคล และเมื่อคำสั่งนี้ถูกส่งต่อไปยังคนที่ต้องนำทหารไปตายจริงๆ เราก็ได้เห็นจุดเริ่มต้นของการปะทะกัน พันเอกเด็กซ์คือตัวแทนของปัจเจกที่ยังมีมนุษยธรรม เขาคือคนเดียวที่กล้าพูดความจริงออกมาว่า นี่คือภารกิจการคอต่อต่อ เขาไม่ได้ปฏิเสธคำสั่งเพราะความขี้ขลาด แต่เพราะเขารู้ว่าราคาแท้จริงของภารกิจนี้ คือราคาที่นายพลมิโลไม่เคยคิดจะคำนวณ แต่ในระบบที่อำนาจอยู่เหนือเหตุผล การทักท้วงของเด็กซ์ถูกปัดตกอย่างง่ายดาย และถูกตีตราว่าเป็นทัศนคติในแง่ลบ สงครามระหว่างมนุษย์กับระบบจึงได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการ และแล้วสิ่งที่พันเอกเด็กซ์คาดการไว้ทุกประการก็เกิดขึ้น การโจมตีแอนฮิลไม่ใช่การรบ แต่มันคือการสังหารหมู่ ความกล้าหาญของทหารไม่อาจเอาชนะกระสุนปืนใหญ่และแผนการที่เลวร้ายได้ ภารกิจที่เกิดจากอัตตาจบลงด้วยความล้มเหลวอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อแผนของระบบล้มเหลว ปฏิกิริยาแรก ไม่ใช่การยอมรับผิด แต่คือความบ้าคลั่ง นายพลบิโลที่มองว่าความล้มเหลวนี้เป็นการดูถูกศักดิ์ศรีของตัวเอง และแสดงธาตุแท้ที่น่ารังเกียจที่สุดออกมา เขาไม่ได้มองทหารเขาเป็นมนุษย์อีกต่อไป เขามองเป็นเพียงเครื่องมือที่ไม่เชื่อฟัง และนี่คือจุดที่หนังทะลุขีดจำกัดของหนังสงครามทั่วไป ด้วยคำสั่งที่น่าตกตะลึงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกภาพยนตร์ นี่คือการยิงปืนใหญ่ใส่ทหารฝ่ายเดียวกัน วินาทีนี้เองที่หนังตอกย้ำว่าศัตรูแท้จริงของทหารเหล่านี้ ไม่ใช่ทหารเยอรมันที่อยู่อีกฝั่ง แต่คือชายที่นั่งในที่ปลอดภัย ที่พร้อมจะฆ่าพวกเขาทิ้งเพื่อรักษาหน้าของตัวเอง และเมื่อความบ้าคลั่งไม่สำเร็จผล ระบบก็เปลี่ยนไปใช้กลไกต่อไป คือการสร้างแพะรับบาป แทนที่จะสอบสวนความล้มเหลวของแผน นายพลมิโลกลับกล่าวหาทหารตัวเองว่าเป็นคนขี้ขลาด เพื่อปกป้องความผิดพลาดของตัวเอง สิ่งที่น่ากลัวคือ ระบบทั้งหมดนั้นเห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้ การประหารชีวิตทหารสักไม่กี่คนถูกมองว่าเป็นวิธีที่ง่ายในการปิดข่าวความล้มเหลวและเชือดไก่ให้ลิงดู กระบวนการเลือกทหารสามนายมาสังเวยไม่ได้ตั้งอยู่บนฐานของความผิดจริงเลยแม้แต่น้อย คนหนึ่งเนี่ยถูกเลือกเพราะสังคมไม่ยอมรับ อีกคนหนึ่งถูกเลือกเพราะไปเห็นผู้บังคับบัญชาขี้ขลาด แล้วก็สุดท้ายถูกเลือกในการจับฉลาก ชีวิตของมนุษย์ถูกลดค่าลงเหลือเป็นเพียงสัญลักษณ์ ที่จะถูกนำไปกำจัดทิ้งเพื่อรักษาความมั่นคงของระบบที่ผุพัง หลังจากเลือกแพะรับบาปได้แล้ว ระบบ ก็จำเป็นต้องสร้างความชอบธรรมให้กับการสังเวยนี้ ผ่านสิ่งที่เรียกว่าศาลทหาร มองเผินๆเนี่ยดูเหมือนจะถูกต้องตามแบบแผน มีผู้พิพากษา มีอัยการ มีทนาย มีธงชาติ เป็นสัญลักษณ์ของความยุติธรรม แต่นี่ไม่ใช่ศาล มันคือโรงละคร และบทสรุปของละครเรื่องนี้ ก็ถูกเขียนไว้แล้ว ตั้งแต่ก่อนที่ม่านจะเปิดซะอีก พันเอกเด็กซ์คือตัวแทนของเหตุผลและความจริง เขาก้าวสู่โรงละครแห่งนี้โดยหวังว่าความยุติธรรมนั้นจะยังมีอยู่จริง เขาต่อสู้ด้วยตรรกะ ด้วยหลักฐาน ด้วยการซักค้านที่เฉียบคม เขาพยายามพิสูจน์ว่าจำเลยเนี่ยเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ทุกความพยายามของเขา ก็เหมือนการตะโกนในสุญญากาศ เพราะคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่คืออคติที่ถูกตั้งธงไว้แล้ว ยิ่งการพิจารณาคดีดำเนินต่อไป หน้ากากของความยุติธรรมก็ยิ่งถูกฉีกกระชากออกมา จำเลยไม่ได้รับเอกสารคำฟ้อง การสืบพยานถูกปิดกั้น และที่เลวร้ายที่สุด ผู้พิพากษาและผู้กล่าวหาคือคนคนเดียวกัน นี่ไม่ใช่การค้นหาความจริง แต่มันคือพิธีกรรมที่จัดขึ้นเพื่อประทับตรายาง ระบบคำตัดสินที่ถูกกำหนดไว้แล้วว่า guilty คือผิด สุนทรพจน์ปิดคดีของพันเอกเด็กซ์ไม่ใช่คำร้องขอความเมตตา แต่มันคือคำประกาศอารยะขัดขืนต่อระบบที่เน่าเฟะนี้ เขารู้ดีว่าคำพูดของเขาเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนคำตัดสินได้อีกต่อไป แต่เขาก็ยังเลือกที่จะพูดความจริง เขาไม่ได้กำลังพูดกับศาล แต่กำลังพูดกับมโนธรรมของมนุษย์ ซึ่งน่าเศร้าที่ในห้องนั้นเนี่ยไม่มีใครรับฟัง และแล้วละครก็จบลงตามบท คำตัดสินคือประหารชีวิต ความยุติธรรมได้ตายลงอย่างเป็นทางการในสนามรบจำลองแห่งนี้ หลังจากการประหารชีวิตอันโหดร้าย พันเอกเด็กซ์ก็ยังคงมีความหวังริบหรี่สุดท้าย เขาเชื่อว่าถ้าความจริงที่เลวร้ายที่สุดถูกเปิดโปงออกมา ความยุติธรรมจะต้องเกิดขึ้น เมื่อเขาเนี่ยไปเผชิญหน้ากับนายพลบูลาร์ดผู้ที่เขายังเชื่อว่าอาจจะยังมีมโนธรรมหลงเหลืออยู่ พร้อมกับไพ่ตายในมือ นั่นคือข้อมูลที่พิสูจน์ได้ว่านายพลมิโลเนี่ยสั่งให้ยิงปืนใหญ่ใส่ทหารของตัวเอง เดสคิดว่าหลักฐานชิ้นนี้เนี่ยจะทำลายมิโล และจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของทหารที่ตายไปได้ และนี่คือจุดที่หนังนั้นตบหน้าเราด้วยความจริงที่น่าสะพรึงที่สุด เมื่อนายพลบูลาร์ดได้ยินความจริง เขาก็ไม่ได้โกรธแค้นในความไร้มนุษยธรรมของมิโลเลยแม้แต่น้อย สิ่งที่เขาสนใจไม่ใช่สิ่งที่มิโลทำ แต่คือเรื่องอื้อฉาวที่อาจเกิดขึ้นได้ถ้าเรื่องนี้เนี่ยรั่วไหลออกไป เขาไม่ได้มองว่านี่คืออาชญากรรม เขามองว่ามันคือความผิดพลาดทางการเมือง การตัดสินใจปลดนายพลมิโลของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อทวงความยุติธรรมให้ทหารที่ตายไปแล้ว แต่เกิดขึ้นเพื่อปกป้องภาพลักษณ์ของกองทัพ เพื่อปกป้องระบบตัวเอง ในที่สุดโฉมหน้าแท้จริงของระบบก็ถูกเปิดเผยออกมาผ่านคำพูดของนายพลบลูลาร์ด
Colonel Dax, how would you like General Mireau's job?
His what, sir?
His job.
เขาคือตัวตนของระบบที่สมบูรณ์แบบ เยือกเย็น คำนวณผลได้ผลเสีย และไร้ซึ่งอุดมการณ์ใดๆ เขาไม่ได้มองว่าเด็กซ์คือวีรบุรุษผู้รักความยุติธรรม เขามองว่าเด็กซ์คือผู้เล่นอีกคน ที่กำลังเล่นเกมทางการเมืองเพื่อโค่นมิโลและชิงตำแหน่งมาเป็นของตัวเอง คำพูดที่เขาเสนอตำแหน่งมิโลให้เด็กซ์คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเขาไม่สามารถเข้าใจมนุษยธรรมของเด็กซ์ได้เลย เขาคิดว่าทุกคนนั้นล้วนขับเคลื่อนด้วยความทะเยอทะยานเหมือนกันหมด เมื่อเด็กซ์ปฏิเสธเรียกเขาว่าเป็นตาแก่ผู้น่าสมเพชและเน่าเฟะ
Not your boy in any sense.
You trying to provoke me, Colonel?
Well, why should I want to do that?
Exactly. It would be a pity to lose your promotion before you get it.
For not telling you sooner that you're a degenerate, sadistic old man. And you can go to hell before I apologize to you now or ever again.
บลูลาร์ดก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดี เขาคิดว่าเด็กซ์เนี่ยกำลังเล่นตัว ท้ายที่สุด เด็กซ์ได้ชนะในการต่อสู้กับบุคคลอย่างนายพลมิโล แต่เขาก็พ่ายแพ้อย่างยับเยินในการต่อสู้กับระบบที่นายพลบูลาร์ดเป็นตัวแทน พันเอกเด็กซ์เดินออกมาในฐานะผู้ชนะที่พ่ายแพ้ เขาโค่นนายพลผู้บ้าอำนาจลงได้ แต่เขาก็ได้เรียนรู้ความจริงอันโหดร้ายว่า เขาไม่ได้ต่อสู้กับคนคนหนึ่ง แต่กำลังต่อสู้กับอสุรกายที่มองไม่เห็น นั่นก็คือระบบที่พร้อมจะสละชิ้นส่วนที่เสียหายทิ้งไป เพื่อให้ตัวเองนั้นยังคงอยู่รอด ความยุติธรรมที่เขาได้รับมานั้นมันว่างเปล่าและสายเกินไป
Because you don't know the answer to that question, I pity you.
ท่ามกลางความพ่ายแพ้และความสิ้นหวัง Stanley Kubrick กลับมอบแสงสว่างสุดท้ายให้แก่เราในฉากที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด ในตอนแรกเหล่าทหารที่ถูกระบบเนี่ยลดทอนความเป็นคน ก็ปฏิบัติต่อหญิงสาวชาวเยอรมัน เหมือนที่ระบบปฏิบัติต่อพวกเขาที่มองว่าเป็นเพียงแค่วัตถุ แต่แล้วเสียงเพลงก็ทำให้สิ่งที่ปืนใหญ่คำสั่งหรือศาสตร์ทหารก็ไม่สามารถทำได้ มันทลายกำแพงของความเป็นศัตรูและพวกพ้องลง ในวินาทีนั้น พวกเขาไม่ใช่ทหารฝรั่งเศส และเธอก็ไม่ใช่เชลยชาวเยอรมัน พวกเขาเป็นเพียงมนุษย์ที่เชื่อมโยงด้วยความเศร้า ความสูญเสีย และความคิดถึงบ้าน นี่คือมนุษยธรรมที่บริสุทธิ์ สิ่งที่ระบบพยายามทำลายมาตลอดทั้งเรื่อง แต่ก็ไม่เคยทำลายได้สำเร็จอย่างแท้จริง
He was sitting behind his desk for this interview.
แสงสว่างแห่งมนุษยธรรมได้ส่องประกายขึ้นมาเพียงชั่วครู่ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ระบบก็กลับมาทวงคืนพื้นที่ของมันเสมอ
I want us to move back to the front immediately.
Well, give the men a few minutes more, Sergeant.
Yes, sir.
ด้วยคำสั่งสั้นๆที่ดึงทุกคนเนี่ยกลับสู่ความเป็นจริงอันโหดร้าย วงจรแห่งความไร้เหตุผลยังคงหมุนต่อไป ชัยชนะเล็กๆและแสงสว่างแห่งมนุษยธรรมอาจเป็นเพียงแค่การพักรบชั่วคราวเท่านั้น และ Paths of Glory ก็ทิ้งคำถามสำคัญไว้ให้กับเราทุกคน ศัตรูแท้จริงของเรานั้นคือใคร ใช่คนที่มีความคิดต่างจากเรา คนที่อยู่ฝั่งตรงข้าม หรือที่จริงแล้ว มันคือระบบที่เราเนี่ยต่างเป็นส่วนหนึ่งของมัน ไม่ว่าจะเป็นระบบในที่ทำงาน ในสังคม หรือในประเทศ ระบบที่บีบให้เราเนี่ยต้องลดทอนความเป็นมนุษย์ทั้งของตัวเองและผู้อื่นลง เพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจเป็นเป้าหมายที่ว่างเปล่า นี่คือคำถามที่ Paths of Glory ถามไว้เมื่อ หกสิบ กว่าปีก่อน และยังคงดังก้องมาจนถึงทุกวันนี้